วันนี้นะครับเราก็จะพามาชมถ้ำวัดชะอำเนาะ ความจริงเป็นวัดชะอำคีรีเนาะ เดี๋ยวจะพา เดินขึ้นทางขึ้นถ้ำเลยนะครับ นี่ มาดูด้านขวามือก่อนนะครับ เป็นตำหนัก ปู่ดำเนาะ นี่ ตำหนักปู่ดำ นะครับเดี๋ยวเราขึ้นถ้ำกันก่อน อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรบ้างเพราะเราก็ไม่เคยมาเลยเนาะนั่นมีตัวอะไรไต่
สูงวันนี้เราเคยขึ้นมาแล้ว
อืม
จันมะกรูดขึ้นมาแล้ว
สูงกว่านี้ยังขึ้นได้ ขึ้นได้ขอละครั้งได้ไหมเนี่ย <laughs> ไปเราเดินขึ้นไปอีกนะครับ จะถึงแล้วนะครับ
ความดำงามๆที่คนมาแล้ว
อ้าวตีละครั้งหน่อย อ่ะตีค้อง ชมด้านนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นพ่อปู่ฤาษีเนาะ ที่เราเข้าไปในถ้ำนะ อืม โอ้ ถ้ำสวยมากเลย อืม ตรงนี้ก็มีพ่อปู่ฤาษีอีก หนึ่งองค์นะครับหนึ่งตน นี่เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ สามารถมากราบไหว้ได้นะครับ เราไปด้านในต่อเลยนะครับ โอ้ด้านในมีพระนอนเนาะ นี่พระนอน โอ้โหอยู่ในถ้ำเลยนะครับ ออกไปข้างนอกหน่อย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บนนะครับก็เห็นวิวทิวทัศน์กว้างไกลมากเลยนะครับ โอ้ เห็นตึกสูงๆด้วยโน่นไกลๆนะครับ นี่เป็นทางขึ้นนะครับที่เราขึ้นเดินกันมานะครับ นู่น นี่เป็นทางที่เดินขึ้นกันมานะครับ แล้วก็จะมาเจอคลองใบใหญ่นะครับ ที่จะมีป้ายเขียนบอกว่าถ้ำลอดใบโพธิ์หนึ่งเดียว หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ยี่สิบเมตรนะครับ อ่ะ ลงไป ชึบ นี่เจอแล้ว ถ้ำใบโพธิ์
ไปภูมิพุ่มตัว
นี่
ขอให้ลูกของดีมาดี
อ่าถ้ำใบโพธิ์เจอแล้วนะครับ ตรงนี้คือ unseen ถ้ำใบโพธิ์ มาเจอแล้วครับถ้ำใบโพธิ์หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ อ่านี่เป็น unseen เลย
ยังมีทางลงอีกนะ
นี่มีถ่ายรูปเดี๋ยวลองไปดูก็ได้ว่ามีอะไรเฮ้สดชื่นถ้ำใบโพธิ์ เฮ้เรามาแล้วนะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทย ทางลงแล้วนะครับลงไปไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเพราะเราก็ยังไม่เคยเนาะ ยังไม่เคยมา โอ้แต่ดูด้านข้างก็เป็น หินโอ้โหหินผาเนาะสวย สวยงามมาก
เขียนอย่างนี้
ดูต้นไม้ต้นนี้ นี่ สวยงามสวยงาม อืมตรงนี้มีศาลาด้วย
ก็ลงพื้นได้ไหมเนี่ย
มี
ได้ไหมน่าจะได้อยู่
มันเป็นพื้นนี่แหละ
อืมก็หวังหวังว่าไม่ต้องย้อนกลับมา
<laughs>
มันเป็นพื้นเนี่ย ทำ
อ่ามาเจอศาลาตรงนี้
จับกระชาก
อืม
เจดีย์พระธาตุ
ไหนพระธาตุอยู่ตรงไหนนี่นี่นี่เอาเข้าไป
เนี่ยมันเราก็ว่าพื้นนะเนี่ย
พื้นน่ะสิ เนี่ยก็ทางลงอยู่เนี่ยโอ้เย็นดีจังเลยนี่เอออยู่ตรงนี้เย็นเลย อ่าเข้ามาในนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นถ้ำที่มีพระธาตุอยู่นะครับ อืมข้างบน ข้างบนเป็นช่องโหว่ด้วยเนาะ
ลมหนึ่งเข้าไง
อ๋อลมหนึ่งเข้าทำให้เย็นเลยเนาะ โอ้โหเป็นไงบ้างครับที่มาตรงนี้
เย็นดีครับมันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบ ยังไงอะอากาศมันถ่ายเทครับมันเป็นช่อง
ตัดถ่ายเทได้
อืม
มันเป็นช่องภูเขาที่ ที่ทำให้ลมเนี่ยพัดผ่านมา
อืม อืม
นะครับก็ก็น่าสนใจครับ
น่าสนใจดีครับสวยดี
อืมน่าสนใจเดี๋ยวขอเข้าไปในนี้อีกหน่อยสิ อ่าตรงนี้ก็อ๋อจะเป็นถ้ำที่ตื้นๆนะครับมีพระพุทธรูปแล้วก็ถ้ำก็แคบเท่านี้นะครับแต่ด้านนี้ก็น่าจะเป็นทางลอด อ่าที่ลมมันจะลอดขึ้นไปได้เนาะ อ่าลองไปดูก่อนสิ อ๋ออ่าเป็นถ้ำลอดจริงๆ อ่าตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ไม่มีอะไรละ อืมด้านบน สวยงาม นี่ก็คือเจ้าแม่กวนอิมเนาะเจ้าแม่กวนอิม โอ้เย็นดีจังตรงนี้ อย่างก็ติดแอร์เลย จะเดินทางย้อนกลับเนาะ เราขึ้นไปที่ ถ้ำลอดใบโพก่อน อ่านี่เป็นทางขึ้นไปเนาะ โอ้แต่ดูความงามของธรรมชาติเนาะโอ้โห นี่ ด้านข้างนะครับเป็นหน้าผาเลยนะครับ โอ้โห เป็นป่านะ ต้นไม้ต้นนี้สวยเนาะ นี่สวยมากเลย ไปเราขึ้นไปก่อน นี่มีต้นไม้ นี่ต้นนี้ต้นตายแล้วเนาะ อยู่บนหัวเราเลย โอ้ข้างบนนั่นสวยงาม ข้างๆจะเป็นหินผาเนาะ นี่ ตรงนี้เป็นพ่อปู่ฤาษีเนาะ อยู่ในช็อกในซอก ซอกถ้ำเนาะ อืม ถ้ำนี้ ไม่มีใครแก่นะครับมันเป็น ถ้ำที่เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ เป็นรูปใบโพธิ์ แต่เราดูฝั่งนี้ ไม่เหมือนใบโพธิ์นะครับต้องไปดูฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ เขามาถ่ายรูปกันนะครับ เย็นชื่นใจได้จริงๆวิวทิทัศน์สวยงามมากเลยนะครับมองลอดแมกไม้ออกไปเนาะ โอ้เป็นที่ที่สวยงามมากเลย น่ามาเที่ยว unseen สุดๆ unseen โดยเฉพาะจุดนี้นะครับที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวกันนะครับเพราะมันเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยนะครับที่เป็นถ้ำรูปใบโพธิ์แบบนี้นะครับสวยงามมากๆอยากให้ พวกเรานักท่องเที่ยวเนาะที่อยากมาชมวัดเนาะวัดชะอำคีรีเนาะ สวยงามมากเป็น unseen หนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยนะครับ สวยงามมาก วันนี้นะครับ ก็ ขอจบคลิปอันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะของวัดชะอำคีรีนะครับมาดูความสวยงามฟังความอลังการของวัดชะอำคีรีแห่งนี้นะครับถ้ำใบโพธิ์ที่สวยงามและเป็น unseen ที่สุดนะครับเป็น ที่เดียวแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับเชิญมารับชมเลยนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ